หัวข้อคำเทศนาในเช้าวันนี้คือบทสนทนาที่บ่อน้ำ ขออัญเชิญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อ 5 ถึงข้อ 30 มีความว่าดังนี้ พระองค์จึงเสด็จไปถึงเมืองหนึ่ง ชื่อสิคาในแคว้นสมาเรีย ใกล้ที่ดินซึ่งยาโคบ ให้แก่โยเซฟบุตรของตน บ่อน้ำของยาโคบอยู่ที่นั่น พระเยซูทรงดำเนิน <coughs> ขออภัยพระเยซูทรงดำเนินทางมาเหน็ดเหนื่อย จึงประทับลงที่ข้างบ่อนั้น เป็นเวลาประมาณเที่ยง มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำ พระเยซูตรัสกับนางว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง ขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมือง หญิงชาวสมาเรียทูลพระองค์ว่า ไฉนท่านผู้เป็นยิวจึงขอน้ำดื่มจากดิฉัน ผู้เป็นหญิงชาวสมาเรีย พระเยซูตรัสตอบนางว่า ถ้าเจ้าได้รู้จักของที่พระเจ้าประทาน และรู้จักผู้ที่พูดกับเจ้าว่า ขอน้ำให้เราดื่มบ้าง เจ้าก็คงจะได้ขอจากท่านผู้นั้น และท่านผู้นั้นก็คงจะให้น้ำธำรงชีวิตแก่เจ้า นางทูลพระองค์ว่า ท่านเจ้าค่ะ ท่านไม่มีถังตัก และบ่อนี้ก็ลึก ท่านจะได้น้ำธำรงชีวิตนั้นมาจากไหน ท่านเป็นใหญ่กว่ายาโคบบรรพบุรุษของเรา ผู้ได้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือ และยาโคบเองก็ได้ดื่มจากบ่อนี้ รวมทั้งบุตรและฝูงสัตว์ของท่านด้วย พระเยซูตรัสตอบว่า ทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก และผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลย น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขา พุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ นางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะ ขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิด เพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีก และจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่ พระเยซูตรัสกับนางว่า ไปเรียกสามีของเจ้ามาที่นี่เถิด นางทูลพระองค์ว่า ดิฉันไม่มีสามี พระเยซูตรัสกับนางว่า เจ้าพูดถูกแล้วว่าสามีไม่มี เพราะเจ้าได้มีสามี5 คนแล้ว และคนที่เจ้ามีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่สามีของเจ้า เรื่องนี้เจ้าพูดจริง นางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าค่ะ ดิฉันเห็นจริงแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ บรรพบุรุษของพวกเรานมัสการที่ภูเขานี้ แต่พวกท่านว่าตำบลที่ควรนมัสการนั้นคือ เยรูซาเล็ม พระเยซูตรัสกับนางว่า หญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิด คงมีวันหนึ่งที่พวกเจ้าจะไม่ได้ไหว้นมัสการพระบิดา เฉพาะที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็ม ซึ่งเจ้านมัสการนั้นเจ้าไม่รู้จัก ซึ่งพวกเรานมัสการเรารู้จัก เพราะความรอดนั้นมาจากพวกยิว แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้อง จะนมัสการพระบิดา ด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง นางทูลพระองค์ว่า ดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาที่เรียกว่าพระ christ จะเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมา พระองค์จะทรงชี้แจงทุกสิ่งแก่เรา พระเยซูตรัสกับนางว่า เราที่พูดกับเจ้าคือท่านผู้นั้น ขณะนั้นสาวกของพระองค์ก็มาถึง เขาประหลาดใจที่พระองค์ทรงสนทนากับผู้หญิง แต่ไม่มีใครถามพระองค์ว่าพระองค์ทรงประสงค์อะไร หรือทำไมพระองค์จึงสนทนากับนาง หญิงนั้นจึงทิ้งหม้อน้ำไว้และเข้าไปในเมืองบอกคนทั้งปวงว่า มาเถิด มาดูท่านผู้หนึ่งที่เล่าถึงสิ่งสารพัดซึ่งฉันได้กระทำ ท่านผู้นี้จะเป็นพระ christ ได้ไหม คนทั้งหลายจึงพากันออกจากเมืองไปหาพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่าน
ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาร่วมนมัสการพระเจ้ากับพี่น้องทั้งหลายที่คริสตจักรวัฒนาในวันนี้ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นและสำหรับโอกาสที่ให้ข้าพเจ้าได้มาเผยพระวจนะของพระเจ้า แท้จริงแล้วคุณพ่อของข้าพเจ้าคือศาสนาจารย์บุญส่งแดงเรือน ควรที่จะเป็นผู้เทศนา ที่คริสตจักรของเราในวันนี้ หลายเดือนที่ผ่านมาเมื่อทางคริสตจักรได้ติดต่อเชิญท่านให้มาเป็นผู้เทศนา คุณพ่อตอบรับด้วยความยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง และท่านก็รอคอยที่จะได้มาที่คริสตจักรของเราในเช้าวันนี้ แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อคุณพ่อต้องประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในวันที่ 6 มิถุนายน และได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องเข้ารับการรักษาตัวที่ห้อง ICU ของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ท่านได้ล่วงหลับไป ในตอนเช้ามืดของวันที่ 17 มิถุนายนที่ผ่านมา นี่เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับครอบครัวของเรา แต่ถึงแม้ว่าพวกเรากำลังโศกเศร้าและอาลัยในการจากไปของท่าน ครอบครัวของเราก็ชื่นชมยินดีและขอบคุณพระเจ้า ที่ในเวลานี้คุณพ่อบุญส่งได้พักสงบอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ท่านได้ทุ่มเทชีวิตในการรับใช้อย่างสัตย์ซื่อมาเป็นเวลาหลายปี ข้าพเจ้าจึงขออนุญาตที่จะใช้โอกาสนี้ ขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่าน ที่ได้ให้กำลังใจ ที่ได้อธิษฐานเผื่อ และส่งความปรารถนาดีและความอาลัยรักมาให้กับครอบครัวของเรา ขอบคุณคริสตจักรวัฒนาที่มอบความไว้วางใจให้ข้าพเจ้าได้รับหน้าที่นี้แทนคุณพ่อ ข้าพเจ้าถือว่านี่เป็นเกียรติอันสูงสุดค่ะ ขอให้เราได้ร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพระคุณและทรงพระชนอยู่เป็นนิจ โปรดเปิดจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลาย โดยอาศัยฤทธิ์อำนาจแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้คำทุกคำที่ออกจากปากผู้รับใช้ของพระองค์ เป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ และเกิดผลในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในประเทศไทยเดือนสิงหาคมของทุกปีถือว่าเป็นเดือนของสตรี เพราะมีทั้งวันระลึกสตรีไทยและวันแม่แห่งชาติอยู่ในเดือนนี้ ทางหน่วยงานสตรีสภาคริสตจักรในประเทศไทยก็ได้ขอให้ทุกคริสตจักรได้จัดการนมัสการพระเจ้าเนื่องในวันแม่และวันระลึกสตรีขึ้น เพื่อให้สมาชิกคริสตจักรทุกเพศทุกวัยได้ตระหนักถึงคุณค่าของสตรีและบทบาทของสตรีในการรับใช้พระเจ้า ตลอดจนเห็นถึงแบบอย่างของสตรีที่สมควรได้รับการสรรเสริญ และเพื่อให้สตรี christian ได้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นสตรีที่พระเจ้าทรงสร้างและทรงโปรดปรานคริสตจักรวัฒนาก็ได้ให้หัวข้อประจำเดือนสิงหาคมว่าเป็นเดือนแห่งสตรีและการศึกษาพระวจนะ ดังนั้นเองคำเทศนาในวันนี้จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับสตรีคนหนึ่งที่พระเยซูทรงใส่พระทัยและทรงใช้เพื่อพันธกิจของพระองค์ เรื่องราวนี้มาจากพระธรรมยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 30 และหัวข้อของคำเทศนาก็คือ บทสนทนาที่บ่อน้ำ บทสนทนาที่บ่อน้ำ เราทั้งหลายทราบจากชีวิตและคำสอนของพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์ทรงให้เกียรติแก่สตรีเสมอ แม้บางครั้งสิ่งที่พระองค์กระทำจะสวนทางกับบรรทัดฐานของสังคมก็ตาม พระองค์ทรงแสดงให้ประชาชนในสมัยของพระองค์และเราทั้งหลายในสมัยนี้ได้เห็นว่าสตรีมีศักยภาพ สตรีมีความสำคัญ และได้รับการทรงเรียกให้มีส่วนและมีบทบาทในการทำพันธกิจของพระองค์เช่นเดียวกันกับบุรุษ เรื่องราวการสนทนาของพระองค์กับหญิงชาวสมาเรียที่บ่อน้ำได้ชี้ให้เราเห็นว่าพระเยซูทรงก้าวข้ามข้อห้ามของสังคม เพื่อให้พระคุณของพระเจ้านั้นมีเพียงพอและสามารถเผื่อแผ่ไปถึงทุกคนได้ ก่อนหน้าที่พระองค์จะเสด็จผ่านแคว้นสมาเรีย พระเยซูทรงกระทำพระราชกิจและคลุกคลีอยู่กับชาวยิว ในยอห์นบทที่ 4 พระองค์เสด็จไปเยือนสมาเรีย ดินแดนที่ชาวยิวรังเกียจและไม่อยากแม้แต่จะเหยียบหรือว่าย่างกรายเข้าไป พระเยซูทรงทลายกำแพงแห่งความเกลียดชังและข้อพิพาทที่มีมาช้านานระหว่างชาวยิวกับชาวสมาเรีย ซึ่งสาเหตุของความขัดแย้งของชนชาติทั้งสองคือเรื่องที่ตั้งหรือสถานที่ตั้งของสถานนมัสการ ซึ่งเป็นปัญหาที่หญิงชาวสมาเรียเองก็ได้หยิบยกขึ้นมาถามพระเยซู การสนทนากันระหว่างพระเยซูกับหญิงชาวสมาเรียในยอห์นบทที่ 4 สะท้อนภาพที่ตรงกันข้ามกันอย่างสิ้นเชิงกับบทสนทนาที่เกิดขึ้นในยอห์นบทที่ 3 คือบทสนทนาระหว่างพระองค์กับนิโคเดมัส พระหญิงชาวสมาเรียและนิโคเดมัสอยู่ในสถานที่หรือสถานะที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทั้งทางด้านเชื้อชาติ สถานะของสังคม การเมือง ศาสนา เมื่อพระเยซูทรงสนทนากับนิโคเดมัส พระองค์กำลังสนทนากับบุรุษผู้เป็นขุนนางชาวยิวผู้สูงศักดิ์ แต่ในบทถัดมา พระองค์กำลังสนทนากับสตรี ซึ่งมีสถานะที่ต่ำต้อยมากในสังคมสมัยนั้น และยิ่งไปกว่านั้นเป็นสตรีชาวสมาเรีย ซึ่งเป็นชนชาติที่ ชาวยิวรังเกียจและถือว่าเป็นศัตรู ชื่อของนิโคเดมัส ถูกบันทึกไว้ แต่ ชื่อของหญิงนั้นกลับไม่มีปรากฏอยู่เลย เธอถูกกล่าวถึงในฐานะที่เป็นสตรีต่างชาติเท่านั้น ดังนั้นการสนทนาระหว่างพระเยซูกับหญิงชาวสมาเรียที่บ่อน้ำจึงถูกมองโดยคนทั่วไปว่าเป็นบทสนทนาต้องห้าม เป็นบทสนทนาต้องห้ามไม่ควรที่จะเกิดขึ้นเลย แม้กระทั่งหญิงชาวสมาเรียเองก็แปลกใจ จึงทูลถามพระองค์ในข้อที่9ใช่ไหมคะว่าฉไนท่านผู้เป็นยิวจึงขอดื่มน้ำจากดิฉันผู้เป็นหญิงชาวสมาเรีย ไฉนท่านผู้เป็นยิวจึงขอดื่มน้ำจากดิฉันผู้เป็นหญิงชาวสมาเรีย และเมื่อเหล่าสาวกของพระองค์เดินทางมาถึง พวกเขาก็ประหลาดใจเช่นเดียวกันที่พระองค์ทรงสนทนากับหญิงนั้น เพราะรับบีหรืออาจารย์ชาวยิวจะไม่คุยหรือสนทนากับสตรีในที่สาธารณะ และยิ่งไปกว่านั้นพระอาจารย์ของพวกเขากำลังสนทนากับหญิงชาวสมาเรียด้วย ทำไมพระองค์จึงทำเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม เหล่าสาวกก็ได้แต่คิดอยู่ในใจ ท่าทีของเหล่าสาวกสะท้อนให้เราเห็นถึงความคิด และความเข้าใจหรือมุมมองที่ติด ยึดอยู่กับกรอบของสังคม ซึ่งตรงกันข้ามกับองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ทรงทลายกำแพงที่แบ่งแยกระหว่างบุรุษและสตรี และระหว่างชนชาติที่ถูกเลือกสรร กับชนชาติที่ถูกปฏิเสธ พันธกิจขององค์พระเยซูคริสต์ไม่ได้ถูกจำกัดโดยเชื้อชาติโดยชนชั้นศาสนาหรือกฎเกณฑ์ของสังคมเลย สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าหญิงคนนี้เคยมีสามีมาแล้วถึง5คน และคนที่นางอยู่ด้วยในปัจจุบันก็ไม่ใช่สามีของนาง แต่พระคัมภีร์ก็ไม่ได้บอกเราทั้งหลายต่อว่าเรื่องราวชีวิตในอดีตของเธอเป็นอย่างไรทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อย่างไรก็ดี การที่เราอ่านพระธรรมยอห์นบทที่ 4 โดยตัดสินไปละว่าหญิงคนนี้เป็นหญิงชั่วหรือคิดเพียงแต่จะหาสาเหตุ ว่าเหตุใดนางจึงเป็นเช่นนี้เหตุใดนางจึงผ่านการมีสามีมาแล้วถึง5คน การที่เราคิดจดจ่อแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวจะทำให้เราพลาดจากสาระหรือประเด็นสำคัญของบทสนทนานี้ไป ในช่วงแรกของบทสนทนาพระเยซู ได้แสดงให้เราเห็นว่าพระคุณของพระเจ้านั้นมีเพียงพอสำหรับทุกทุกคน พระองค์ได้แสดงให้เราเห็นว่าพระคุณของพระเจ้านั้นมีเพียงพอและสามารถเผื่อแผ่ไปได้ให้กับทุกทุกคน เมื่อเราพิจารณาในข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 15 เราทราบได้อย่างไร ทราบจากการที่พระองค์ทรงเสนอที่จะประทานน้ำธำรงชีวิตแก่หญิงชาวสมาเรีย ซึ่งน้ำธำรงชีวิตนี้เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ หรือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่เราทั้งหลายทางองค์พระเยซูคริสต์ พระองค์ตรัสว่า ผู้ที่ดื่มน้ำที่เราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลย น้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพลุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ ถึงแม้ในตอนนั้นหญิงชาวสมาเรียยังจะไม่เข้าใจอย่างชัดเจนว่าพระเยซูทรงหมายถึงอะไร แต่ นางก็เปิดใจของนาง รับข้อเสนอของพระองค์และทูลขอน้ำธำรงชีวิตจากพระองค์ โดยกล่าวว่าท่านเจ้าคะขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิดเพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีก และจะไม่ต้องมาตักที่นี่ ในช่วงที่2ของบทสนทนาซึ่งปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่4ตั้งแต่ข้อที่16ไปจนถึงข้อที่26พระเยซูยังคงนำให้หญิงชาวสมาเรียมาถึงความเชื่อโดยการพูดถึงประวัติหรือสถานภาพการสมรสของนาง ถึงแม้ว่าประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่นักศาสนศาสตร์หรือนักตีความพระคัมภีร์หลายท่านได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษ แต่ประเด็นนี้ กลับไม่ได้รับความสนใจจากพระเยซูเท่าใดนัก ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าพระองค์ทรงละเลยความผิดบาปหรือจะไม่ทรงตัดสินการกระทำของนาง แต่เหตุผลหลักสองประการของการที่พระเยซูทรงกล่าวถึงประวัติและสถานภาพการสมรสของหญิงชาวสมาเรียคือ ประการที่หนึ่ง เพื่อให้หญิงชาวสมาเรียได้เห็นว่าพระเยซูทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงเห็นและทรงล่วงรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งในที่ลับและในที่แจ้ง ประการที่สอง เพื่อเป็นการเปิดเผยให้หญิงชาวสมาเรียได้เข้าใจ และได้เห็นพระเยซูด้วยดวงตาคู่ใหม่หรือมุมมองใหม่หรือความเข้าใจใหม่ ซึ่งเราเห็นจากการที่นางได้ตอบสนองต่อคำกล่าวของพระเยซูว่า ท่านเจ้าคะ ดิฉันเห็นจริงแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ ท่านเจ้าคะดิฉันเห็นจริงแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะ ดังนั้นบทสนทนาระหว่างพระเยซูคริสต์กับหญิงชาวสมาเรียเกี่ยวกับเรื่องสามีของนาง ทำให้หญิงนั้นได้กลับใจใหม่ และเติบโตขึ้นในความเชื่อ ด้วยเหตุนี้ ทำให้หญิงชาวสมาเรียคนนี้กล้าที่จะถามพระองค์ด้วยคำถามทางศาสนศาสตร์ที่สำคัญมากในสมัยนั้นคือ บรรพบุรุษของเรานมัสการที่ภูเขานี้ แต่ท่านหรือพวกท่านว่าตำบลที่ควรนมัสการคือเยรูซาเล็ม ท่านคิดเห็นอย่างไร พระเยซูคริสต์ ได้ทรงตอบหญิงนั้นว่าการประทับอยู่ของพระเจ้า ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงที่ใดที่หนึ่ง แต่พระองค์ทรงประทับอยู่ในทุกที่ทุกหนทุกแห่งที่มีการนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง บทสนทนาของพระเยซูกับหญิงชาวสมาเรียจบลงด้วยการที่พระเยซูทรงเปิดเผยพระองค์เองว่าพระองค์ทรงเป็นพระ เมสสิยา ที่ทั้งชาวยิวและชาวสมาเรียรอคอย นี่คือข่าวดีนี่คือข่าวประเสริฐ ที่พระองค์ได้บอกกับหญิงนั้น พระองค์ได้กล่าวว่าเราที่พูดกับเจ้าคือผู้นั้น เราที่พูดกับเจ้าคือผู้นั้น นี่เป็นครั้งแรกที่พระเยซูทรงเปิดเผยพระองค์เอง ว่าพระองค์ทรงเป็นพระ christ หรือพระเมสสิยาในพระกิตติคุณยอห์นและหญิงชาวสมาเรียเป็นคนแรกที่ได้ยิน เมื่อเหล่าสาวกของพระองค์เดินทางกลับมาถึง พบพระองค์ทรงสนทนากับหญิงชาวสมาเรียที่บ่อน้ำ พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเขาก็เกิดความประหลาดใจ แต่พี่น้องสังเกตท่าทีของหญิงชาวสมาเรียไหมคะ หญิงชาวสมาเรียกลับมีท่าทีที่ตรงกันข้าม นางได้ทำอะไรคะ นางได้ทิ้งหม้อน้ำไว้และเข้าไปในเมืองเพื่อเป็นพยานเรื่องพระเยซูคริสต์แก่ชาวเมืองนั้น เพราะคำพยานของหญิงชาวสมาเรียทำให้ชาวเมืองเป็นอันมากเดินทางไปพบพระเยซูคริสต์และเกิดความศรัทธาในพระองค์ ถ้าเราดูต่อไปในยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 30 ข้อที่ 39 ข้อที่ 41 และข้อที่ 42 พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าฉะนั้นเมื่อชาวสมาเรียมาถึงพระองค์เขาจึงทูลพระองค์ให้ประทับอยู่กับเขาและพระองค์ก็ประทับที่นั่น2 วัน และคนเป็นจำนวนมากได้วางใจเพราะพระดำรัสของพระองค์ เขาเหล่านั้นพูดกับหญิงนั้นว่า ตั้งแต่นี้ไปที่เราเชื่อนั้นมิใช่เพราะคำของเจ้าแต่เพราะเราได้ยินเองและเรารู้ว่าท่านองค์นี้แหละเป็นพระผู้ช่วยโลกให้รอดอย่างแท้จริง พี่น้องที่รัก นี่คือกระบวนการของการเติบโตด้านความเชื่อและการสร้างสาวก ความเชื่อจะมีพลังและทำให้เกิดผลเพิ่มทวีเมื่อเราแบ่งปันหรือเมื่อเราเป็นพยานถึงความเชื่อของเรากับผู้อื่น และเมื่อคนเหล่านั้นจะรู้จักกับพระองค์และต่อมาเขาเหล่านั้น จะมีโอกาสได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เป็นการส่วนตัวได้สัมผัสและมีประสบการณ์กับพระองค์ การเป็นพยานเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์นั้นเป็นหนึ่งในกระบวนการหลักหรือกระบวนการที่สำคัญของการสร้างสาวก หญิงชาวสมาเรียคนนั้น ได้เป็นผู้ที่ออกไป ประกาศข่าวประเสริฐและสร้างสาวก เธอได้นำคนเป็นอันมากมาหาพระเยซู หญิงชาวสมาเรียเป็นบุคคลแรกที่พระกิตติคุณยอห์นได้กล่าวถึงว่าเป็นผู้ที่สนทนาประเด็นทางศาสนศาสตร์อย่างจริงจังกับพระเยซูคริสต์และเป็นบทสนทนาที่ยาวที่สุดที่ปรากฏในพระกิตติคุณ นางเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์แก่ชาวสมาเรีย เรื่องราวของหญิงชาวสมาเรียทำให้ผู้อ่านพระธรรมยอห์นได้ประจักษ์ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะมีอดีตอย่างไร ไม่ว่าสถานภาพทางสังคมของคุณจะเป็นเช่นไร คุณจะผ่านอะไรมาบ้างก็ตาม พระเยซูคริสต์ ทรงปรารถนาที่จะรู้จักคุณเป็นการส่วนตัว พระองค์ทรงใส่พระทัยในตัวคุณ พระองค์ทรงพร้อมที่จะประทานความรอดแก่คุณ และกระทำพระราชกิจอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ผ่านทางชีวิตคุณ เรื่องราวของพระเยซูคริสต์กับหญิงชาวสมาเรียแสดงให้เราเห็นว่าทั้งสตรีและบุรุษมีโอกาสเท่าเทียมกันในการที่จะถูกเรียกและเลือกให้เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์และมีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ มีทางใดบ้างที่คริสตจักรของเรา จะส่งเสริมการทำพันธกิจร่วมกันระหว่างบุรุษและสตรี และเสริมสร้างให้สมาชิกของคริสตจักรทุกเพศทุกวัยได้ออกไปสู่สังคมเพื่อเป็นพยานเพื่อสร้างสาวกขององค์พระเยซูคริสต์ เราทั้งหลายทราบดีว่าในสมัยของพระเยซูนั้นชาวยิวและชาวสมาเรียได้ถูกแยกออกจากกัน ความขัดแย้งและอคติที่เขามีต่อกันมาช้านานนั้น เป็นกำแพง ที่ค่อยเพิ่มความหนาและความสูงและแยกชนชาติทั้งสองชนชาตินี้ออกจากกัน ชาวยิวมองว่าชาวสมาเรียเป็นพวกนอกรีตมีมลทินเป็นคนต่างชาติที่ชาวยิวซึ่งเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์เป็นชุมชนแห่งความเชื่อของพระเจ้าควรหลีกเลี่ยงและไม่ควรข้องแวะหรือข้องเกี่ยวด้วยไม่ว่ากรณีใดๆ พี่น้องที่รัก ในปัจจุบันนี้ใคร คือชาวสมาเรียในสายตาของเรา เราทั้งหลายจะดำเนินตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์อย่างไร ในการนำข่าวประเสริฐไปถึงพี่น้องเหล่านั้น หญิงชาวสมาเรียเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ที่เป็นพยานเรื่องพระเยซูคริสต์ด้วยชีวิต นางมีความกระตือรือร้นที่จะออกไปและเล่าให้คนอื่นได้เห็นถึงประสบการณ์ส่วนตัวที่นางได้ประสบกับองค์พระเยซูคริสต์และข่าวดีที่นางได้ยิน มีใครบ้างที่ได้เป็นพยานเรื่องพระเยซูคริสต์แก่ท่านทั้งหลาย และมีส่วนทำให้ท่านทั้งหลายได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ได้มีสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้น แล้วท่านทั้งหลายพร้อมหรือยัง ที่จะเป็นคนนั้นที่ออกไปเป็นพยานและบอกข่าวดีแก่ คนในสังคมที่อยู่รอบข้าง มันเป็นกันยากหรือง่ายที่ท่านจะแบ่งปันเรื่องราวแห่งความเชื่อของท่านให้แก่ผู้อื่น พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ ขอให้การเป็นพยานแห่งความเชื่อของเรามีส่วน ที่จะนำคนเหล่านั้นที่ยังไม่รู้จักกับพระเยซูคริสต์ ได้มารู้จักกับพระองค์ เรียนรู้เรื่องราวของพระองค์ แสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ และ ดื่มน้ำธำรงชีวิตร่วมกับเราทั้งหลาย ขอให้พระวจนะของพระเจ้าที่เราได้ยินได้ฟังในเช้าวันนี้ได้เกิดผลในชีวิตของท่านและข้าพเจ้าตามชอบน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร อาเมน